สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผมได้นำรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ พิมพ์ใหญ่ A กับพิมพ์ใหญ่ A แต่งแขนนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นข้อแตกต่างระหว่างสองพิมพ์นี้นะครับ ระหว่างพิมพ์ใหญ่ A ไม่แต่งแขนกับพิมพ์ใหญ่ A แต่งแขนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ พิมพ์ใหญ่ A ไม่แต่งแขนก่อนนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ด้านซ้ายมือหลวงพ่อนะครับ อันนี้นี่จะไม่แต่งแขนนะครับ พิมพ์ใหญ่ A นะ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมสุดเลยนะครับ ของวัดห้วยเขนนะครับ อีกองค์หนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นใหญ่ A ไม่แต่งแขนนะครับ มาดูใหญ่ A แต่งแขนบ้าง นี่นะฮะ ข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างใหญ่ A แต่งแขนกับไม่แต่งแขนนะครับ สาเหตุที่เขาแต่งหรือไม่แต่งแขนเนี่ยนะครับ ก็คือช่างนะครับ แต่งให้เกิดความสวยงามแก่องค์พระนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบนะครับ ให้ดูนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะ ระหว่างใหญ่ A แต่งแขนกับไม่แต่งแขน นี่เห็นไหมฮะ ซ้ายใหญ่ A ไม่แต่ง ขวาใหญ่ A แต่งแขนนะครับ นี่ด้านหน้านะ ด้านหน้า ด้านข้าง ดูนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะ เอามาให้เปรียบเทียบกันเลยนะครับ จะได้ง่ายต่อการศึกษาและสังเกตนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ฐานใหญ่ A ไม่แต่งแขนจะค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านะ องค์พระก็หนากว่าเห็นไหมฮะ มาอีกองค์อีกคู่หนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ใหญ่เอ แต่งแขนเนี่ย องค์พระจะใหญ่ล่ำกว่านะ แต่ที่ เราเอาไม่แต่งแขนนิยมสุดเนี่ย เพราะว่าหล่อออกมาแล้วมีความสวยสมบูรณ์นะครับ มีความสวยสมบูรณ์มากกว่านะครับ เราก็เลย ให้ใหญ่เอไม่แต่งแขนเนี่ยเป็นพิมพ์ที่นิยมสุดนะครับ ลองดูนะครับ ดูก้นนะครับ ชัดเจนนะ นี่ เพื่อนๆก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะครับ ขอบคุณครับ